โยว่าไงวัยรุ่น X Series 2013 ครับพี่น้องนะเข้ามาใหม่นะ สวยๆแหลมๆขาวๆพร้อมกับชุดเครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดครับพี่น้อง ออกรถ0 บาท งวดผ่อน 9,000 บาท ตลอดสัญญา ไอเสมจัดมาอีกแล้วครับพี่น้องนะมา สวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับ X Series โฉม2013ไอ้หักกันได้ไหมเด้อคันนี้สวยๆแหลมๆชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กเวลยางบางๆ โอ้โหโรเตี้ยจัดทรงนะคันนี้มีชุดเครื่องเสียงหนึ่งชุดครับพี่น้อง นะติดแผงคางติดข้างหลังมานะแต่ว่าบ่ได้เอาอหย่างมาเสียบให้เบิ่งมือนี่ไว้สิเต้นยาวๆอยู่ มันอยู่ในวัดนะ มันเต้นบ่ได้นะเครื่องดื่มยังไม่ถึงนะถ้ารีวิวตอนแรกนะมึงเสด็จแล้ว <laughs> อะไรรีวิวยังไม่เศร้านะขันรีวิวยังไม่แรงกว่าเนี่ย ตัวยาวเสด็จเสด็จนะพี่น้องดีกียังไม่ได้ขึ้นนะโอ้ยเอามาผิดเวลาเนาะครับนี่เนาะเอามาขันมาบนแรงนี่เสด็จแน่อ้าวออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนงวดผ่อน9,000 กว่าบาทตลอดสัญญา นะรอไฟหนาโปรเจอร์ไฟท้าย LED ต่างจังหวัดซื้อได้คือเก่าครับ บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านต่างจังหวัดก็ต้องมานะแล้วก็ทุกอาชีพจัดได้คือเก่ามาเลย เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างลูกจ้างรายวันรับเงินสดบริเวณสเตทเมนต์มุ้ยประกันสังคมอ้ายผู้นี้ช่วยดันจบ0 บาท ของเครื่องเลยยังไม่ได้ล่างดอกพี่น้อง พวกใส่ในเดิม พวกชุดทองทอยเต๋อแตงซิ่งนะสองสวย นะหนาเดิมพันเดิมฝาโปร่งหม้อกอจูครบครับ นะมา0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน แถมน้ำมัน1,000โอเคป่ะงวดผ่อน9,000แคปหน้าจอไอเสียงรอ แคปรอบริส่วนลดครับแคปรอเอาส่วนลดไป20,000 บาท FC ครับ เช่นเดิมนะจะซื้อจะขายรถติดต่อไอเสมครับผู้ใดมีรถซิ่งสวยๆนะจะติดอยากได้ราคาดีแต่ขายให้ไอเสมติดต่อมาเลย หรือจะสนใจคันไหนก็ช่างนะ ทักไอเสมมา add นะ add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาหาไอเลย เดี๋ยวไอจัดให้บริการทั่วประเทศไทยส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน FC อยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหน เจอไอเสมใต้คอมเมนต์คลิปหน้าอยากดูอะไร ไอเสมจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องวัยรุ่น เอ้าสุด เอ้าแก้ววัยรุ่น